ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพกับสิ่งดีๆวันนี้พามาเข้าถ้ำ ชันตา ถ้ำอชันตา นี่ครับผมก็ ขอกล่าวสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพกับสิ่งดีๆนะครับ บรรยากาศ ในวัดนาตะฟันฮะ นี่ฮะด้านนอก
โอเค
ครับน้องผมจะพาเดินเข้าไปเที่ยวในถ้ำนะ ถ้ำอลังการฮะ เป็น ถ้ำจำลองครับผม เข้ามาโซนแรกก็จะมี พระประธาน แล้วก็ องค์หลวงปู่ทวด เนี่ยองค์หลวงปู่ทวดองค์หลวงปู่โตครับพี่น้อง แต่ก็นี่ก็องค์หลวงพ่อหลวงปู่พาวัด เป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้นะครับท่านได้มรณภาพไปเมื่อเร็วๆนี้ ก็บรรยากาศในถ้ำก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพาเดินขึ้นไปดูด้านบนฮะวันนี้ก็พามาเที่ยววัด งดงามมากครับในถ้ำ อลังการมากครับ ไปครับไปชมกันนะ จะพาไปชมจุดต่างๆ ครับพี่น้องนี่ ก็มีหลากหลายโซน ที่ให้ได้ดู ครับพี่น้องนะ เนี่ยภายในโซนนี้ก็จะมีพระแก้วมรกตแล้วก็ อะไรพระพุทธ มงคลธรรมมานี่ก็เป็น สิ่ง สวยงามมากครับพี่น้อง เขาจัดสร้างด้วยอย่างสิ่งนะน่าสิ่งมหัศจรรย์มากครับ ไปเลยดูชมกันว่าเป็นยังไงนี่ก็เป็นอันนี้เป็นทางออกอีกโซนหนึ่งนะพี่น้อง นะ วันนี้พาเดินชม ภายในวัดครับพาเที่ยววัด นะภายข้างนอกก็ประมาณนี้ บรรยากาศ อลังการมากครับ เนาะ อลังการจริงๆ ไปดูข้างบนแล้วว่าเขามีอะไร ลองเดินขึ้นไปดูว่าวันนี้ผมจะพาเดินชมในวัด บรรยากาศสวยงามจริงๆ นะ บรรยากาศ ร่มรื่นเย็นสบาย ในถ้ำ ก็จัดสร้างได้สวยงาม เป็น เนี่ยเป็นทางขึ้น สวยงามมาก ก็ไปมามานี้นะ นี่ ขึ้นมาอยู่วันนี้ก็วิวสวยมากวิวธรรมชาติ อัน ต่าง ห้ามขึ้นแต่ว่านะห้ามขึ้นตรงนี้นะ แต่เราเดินขึ้นมา ขึ้นชมบริเวณ ข้างบนนะนี่ สวยงามนี่เนาะ ไม่รู้จะบรรยายแบบไหนอะอลังการมาก อลังการงานสร้างจริงๆ นี่นะ บรรยากาศ บรรยากาศสวยงาม ครับเราจะพาเดินชมไปอีกหนึ่งนี้ก็เป็นทางลงครับที่เราขึ้นมาทางขึ้นทางนี้ก็น่าจะเป็นทางลง ไอ้ก็ สวยงามอลังการงานสร้างนะ ก็ดูบรรยากาศไป โซนด้านล่างวันนี้เราจะพาเดินชม นี่ฮะ อันนี้ยังไม่เสร็จเขาก็เลยไม่ให้เข้านะ เป็นลานหินที่สวยงามอันนี้ อลังการมาก อันตรายห้าม ออกทางด้านนอก เพราะว่าอย่างนั้นนะ นี่เราก็จะพามาดูน้ำตก สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะ บรรยากาศประมาณนี้ครับที่วัดนาตะฝันนะพี่น้องวันนี้เรามา ทำจบคลิปการทำบุญกันนะไว้ที่ นี้นะครับ นี่ฮะบรรยากาศ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ไปครับเราก็จะเดินทางกลับกันต่อ ไปครับเราก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง มิตรภาพกับสิ่งดีๆด้วยนะครับ ก็ขอ ฝาก ช่องไว้กันอีกหนึ่งช่องกับช่องเล็กๆช่องมิตรภาพกับสิ่งดีๆครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม